สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
เป็นกรดไหลย้อนมาสิบเอ็ดปี
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่คลอดลูกชายได้หกเดือนค่ะ
คลอดลูกชายหกเดือน
ค่ะ
แล้วมันมีอาการยังไงครับ
คือมันมันมันจะแน่นหน้าอกมันหายใจไม่ออก เสร็จแล้วมันจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเป็นอะไรอะค่ะ หนูคิดว่าตัวเองเป็นที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเราคลอดลูกใหม่แล้วเรากินอาหารผิดอะค่ะ
อืม คลอดลูกใหม่แล้วกินอาหารผิด
ใช่ใช่ภาษาใช่ใช่ค่ะ
ผิดสำแดงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มันมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คือตามโบราณนะนะคะ
ครับ
คนที่คลอดลูกใหม่ๆเขาจะห้ามอาหารหลายอย่าง
อืม
อันนี้ก็เป็นความฉลาดของคนโบราณที่ป้องกันไม่ให้เกิดอะไรจริงๆอาหารหลายอย่างที่เขาห้ามก็กินได้ไม่ใช่กินไม่ได้อะนะคะ
ครับครับอืมอ่าฮะเสร็จแล้ว
ค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะว่ามีผลจากตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคือ
คือมันจะแน่นแน่นหน้าอกอะค่ะ เสร็จแล้ว
เสียดแน่น
ใช่ค่ะ เสียดแน่นแล้วเวลาที่เราหายใจนะคะ มันต้องแบบเหมือนแบบต้องตั้งใจตั้งใจหายใจอะค่ะ ต้องนั่งตัวตรงๆ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แต่มันไม่สุดอะค่ะ
ไม่สุดปอด
ใช่ค่ะมันเหมือนว่าเราเอาเอาอะไรสักอย่างหนึ่งไปกั้นกั้นไว้อะค่ะแล้วมันแน่น
อืม อืมอืม
พอมันแน่นปุ๊บเราต้องพยายามพยายามหาว หาวออกมาค่ะ หาวเพื่อที่จะได้ให้แบบ
อ๋อเพราะว่าออกซิเจนมันใหญ่เพราะว่าช่องช่องปากมันใหญ่กว่าหรือเปล่าฮะ
ใช่เสร็จแล้วก็เอ๊ะ มันก็เริ่มดีขึ้น แต่มันทำให้เราเสียบุคลิกอะค่ะ วันหนึ่งได้รู้จักกับกับคนนึงอะค่ะ ที่เขาก็แนะนำให้เราอะทาน
อืม
แต่เราก็ไม่กล้าทาน จนกระทั่งวันหนึ่งได้มานั่งนั่งนั่งฟังเหมือนที่เขานั่งฟังเนี้ยค่ะ
อ่านั่งฟังบรรยายในห้องนี้
เสร็จแล้วก็คือนั่งฟังฟังไปฟังมา เอ๊ะ มันเริ่มแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก แต่ตอนนั้นยังยังไม่มีอาจารย์ขึ้นมาบนเวทีนะคะ
ครับ
ทีนี้เริ่มหงุดหงิดหงุดหงิดก็เลยออกไปข้างนอก แล้วไปเจออาจารย์ทั้งสองท่านนะคะอยู่ที่หน้าลิฟต์
ครับ
ค่ะ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ หนูเป็นอะไรไม่รู้ หนูอาจจะเป็นหอบหืดก็ได้ ถ้าหนูเป็นหอบหืดนี้ต้องทานตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วอาจารย์ทั้งทั้งสองท่านท่านก็บอกว่า
อืมอืม ครับ
ลองทานอ่ากาซิเนียสิ
สีเขียว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ให้ทานสองเม็ด หนูก็เลยบอกว่ามันจะแน่ใจ มันจะจริงหรอ มันจะหายหรอ ซึ่งเราเป็นมานานแล้วอะค่ะ
ครับครับ
ก็เลยลองก็ตัดสินใจไปซื้อ ไปซื้อเสร็จแล้วก็อาจารย์บอกว่าสองเม็ดใช่ไหมคะ หนูกินสี่เม็ดเลยค่ะ
เอออยากหายจัดเลย
ใช่ค่ะคือ
พิสูจน์เลยไหม
ใช่พิสูจน์เลยค่ะเสร็จแล้วก็ก็ก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
อืม
ซึ่งซึ่งก็สามารถนั่งฟังได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งปกติจะพยายามหาวให้ตัวเองหายใจให้ออกอะค่ะ
อืมอืมอืม
คือมันทรมานค่ะ บางทีนอนอยู่ตีสามตีสี่อะค่ะต้องลุกขึ้นนั่งมา
ครับ
มันนั่งแล้วก็เพื่อ
มานั่งหายใจ
ใช่ค่ะ
ลุกขึ้นมาเพื่อหายใจ
ใช่ค่ะ
เออ
มันเหมือนกับว่าเอ้ยมันไม่ไหวแล้วอะ
อย่างนี้ถือว่ารุนแรงไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ ค่อนข้างรุนแรงอ่ะถ้าแบบต้องลุกขึ้นมาพยายามหายใจเนี่ยแล้วก็มันเรื้อรังมานานไงใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
คือคือมัน
เพราะว่ามันแน่นขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะดันกระบังลมไงฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันจุกเสียดแน่นเนี่ยมันจะดันกระบังลมขึ้นกระบังลมก็ไปดันปอดเราไปบีบปอดเรา
อืม ครับ ปอดก็เล็กลง
ให้เล็กลงมันก็หายใจได้น้อยลงอืม
พื้นที่หายใจก็เล็กลงอ๋อ
ค่ะเสร็จแล้ว
อ๋อฮะ
พอเป็นตัวนี้แล้วเราก็เป็นภูมิแพ้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะจากจากงานที่ที่ทำอะนะคะก็คือลูกน้องอะเขาจะเอาคือคือหนูทำงานในในในสปานะคะแล้วลูกน้องเขาจะเอาพวกการบูนพวก
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
สารหอมระเหยนะคะ
น้ำมันหอมระเหย
ใช่ค่ะมาจุดเราก็ อยู่ดีๆมันก็เป็นผื่นผื่นเล็กๆขึ้นนะคะเสร็จแล้วมันก็ทำให้เราคันเหมือนกับคันคันเสร็จ
อืม แพ้แหละ
มันก็จะ ขึ้นทั้งหน้าทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอพอได้มารู้จักตัวนี้ปุ๊บภูมิแพ้ก็หาย
อือฮะ
ปัจจุบันนี้สามปีแล้วนะคะที่บิมมาค่ะ
บิมมาสามปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ไออาการตรงที่เหมือนกรดไหลย้อนที่แน่นหน้าอกหายใจไม่เต็มปอดเป็นยังไงฮะ
ก็ ดีขึ้นค่ะไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ไม่เป็นอาการนั้นอีกแฟนไม่ต้องลุกขึ้นมาตีสามเพื่อที่จะมาช่วยหายใจค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
ผมผมอยากจะถามว่าทำไมต้องทานถึงสามปี
อ๋อคือที่ทานมาสามปีนี้คือ เป็นเป็นการชอบส่วนตัวด้วยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะแล้วก็มันทำให้เรามีสุขภาพดีปัจจุบันนี้ทั้งบ้านหนูสุขภาพดีมากเลยค่ะ
คือแต่จริงๆแล้วหายตั้งตั้งตั้งนานแล้ว
หายตั้งนานแล้วค่ะแต่ที่ทานเพราะว่าเป็นคนตัวดำแล้วอยากขาว แล้วมันช่วยได้
อันนี้ต้องปรึกษาส่วนตัวนะฮะ <laughs> อาจารย์พิเชษมีสูตร
<laughs>
สูตรลับมีสูตรลับอยู่นะฮะอา
คือคือ่ คือเป็นคนตัวดำ
อืม
แต่อยากขาวก็เลย
ใครถามบอกผิวคมเข้ม ผิวสีเข้มอ่า
<laughs> ค่ะ <laughs> แล้วอยู่ระยองด้วยเนาะ
อ่าอ่า
ใกล้ทะเลมากเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแสดงว่าตอนนี้อาการกรดไหลย้อนกระเพาะ
ค่ะ
ต่างๆรวมไปถึงภูมิแพ้
ใช่ค่ะแล้วมีอีกโรคหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะหายได้
คือ
ไมเกรนค่ะ
อ๋อเป็นไมเกรนด้วย
ใช่ไมเกรนหายไปแบบ ไม่น่าเชื่อไม่รู้ตัวค่ะซึ่งเป็นตั้งแต่สมัยเรียนอะ
ไม่รู้ตัว
แล้วคือมันหายไปแบบแบบเงียบๆอะ
คือปกติกินยากินยาไมเกรนถี่แค่ไหนฮะ
เมื่อก่อนซึ่งเวลาปวดเนี่ยค่ะเดินไม่ได้นะเวลาเดินนี่ต้องจับ พยุงสมองอะค่ะ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะเดินไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
พ่อกับแม่นะเคยคิดว่าลูกกูต้องตายแน่ๆสารพัดโรคเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> แต่จริงๆมันก็เป็นแค่อาการนะอาจารย์ครับไมเกรนเนี่ยยาจริงๆถ้าเกิดคนเป็นแล้วทานเป็นประจำมีผลกระทบอะไรไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือยาทุกอย่างมันมีฤทธิ์ข้างเคียงทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ยาไมเกรนนี่มีทั้งยารักษาและยาป้องกัน
อืม
ยารักษาก็จะเป็นยาแก้ปวดธรรมดารวมไปจนถึงยาต้านการอักเสบที่มีฤทธิ์ระงับปวดดีๆ
ครับ
ไปจนถึงขั้นรุนแรง ขั้นขั้นที่แรงหน่อยก็จะเป็นยาเฉพาะเจาะจงสำหรับไมเกรน
อืม อืม
นะฮะที่ไป รักษาจริงๆเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ไมเกรนนี่มัน
ครับ
จะหายหรือไม่หายเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย
อืม
เช่นถ้าเรายังคิดมากอยู่ยังเครียดอยู่ยัง
ภาวะจิตใจใช่ไหมฮะ
มีสภาวะอะไรหลายอย่างที่บีบคั้นอะไรมันก็จะเป็นอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับอืมแต่ทุกวันนี้
แต่แต่เนื่องด้วยจากงานหนูก็เครียดนะแต่แต่แต่มันก็ไม่
ทำสปาทำไมเครียดล่ะ
มัน อ๋อไม่ค่ะคือตอนนี้อาชีพหลักของหนูก็คือขายประกันค่ะ
อ๋อตอนนี้เริ่มมาขายประกันก็เลยเครียด
ประกันชีวิต ใช่ก็คือเครียด
แล้วสปายังทำอยู่ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ทำแล้วหนูเจ๊งไปเมื่อตั้งแต่
เอามันเจ๊งไงมันก็เลยเครียดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ก็พอพอเจ๊งสปาเนี่ยแหละค่ะถึงได้มารู้จักกับบิมอะค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าไม่งั้นก็ไม่รู้จัก
โอ้ยดีเนี่ยที่สปาเจ๊ง
<laughs>
เพราะได้รู้จักบิมนี่ดีกว่าสปาอีกนะเนี่ยเออ
ใช่ค่ะก็คือ พอพอเริ่มเข้ามา
โอ้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
โอ้ยไม่ไม่ค่ะตรงนั้นตรงนั้นหายเครียดไปแล้วค่ะแต่ทีนี้แต่ก็คือแนะนำให้ทุกคนทานหมดเลยนะคะที่ที่หนูรู้จักอะค่ะก็คือ
<laughs> อืมอืม ในบ้านทานกันหมดเลย
โอ้ยตาหนูอายุแปดสิบแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดยังปั่นจักรยานอยู่เลยค่ะ
เหรอ
ใช่
โอ
เพ้ราะบิมค่ะคุณต้น
โอ้
ยายก็บิมตาก็บิมแม่ก็บิมลูกก็บิมสามีก็ยังบิมค่ะ
อ่า ว้าเป็นครอบครัวบิมนะ <laughs> เอาละครับทุกวันนี้ happy
happy ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องของโรค
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ที่สำคัญอยากจะสวยต่อละ
ใช่ค่ะ
เออพอสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมากวนใจเนี่ยมันก็ทำให้คิดไปอีกเรื่องหนึ่งละนะ
อืมค่ะ
ร่างกายแข็งแรงก็อยากจะเริ่มเสริมความงามดูแลเรื่องของผิวพรรณกัน
อืมค่ะใช่ค่ะเออเดี๋ยวขอเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะคะคือตาหนูอ่ะเขาเป็น ที่เขาเรียกว่างูสวัสด์นะคะมันขึ้นหัวแต่ทำไมมันถึงใช้ได้อะค่ะ
อ่า
หนูให้ตาบิมอะค่ะแต่
เป็นงูสวัสด์
ค่ะงูสวัสด์ก็ติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะ
เกิดจาก
ค่ะ
ฮะซึ่งงูสวัสด์นี่มันก็จะไปตามเส้นประสาทเพราะว่าตัวไวรัสเนี่ยมันจะแฝงอยู่ในปมประสาท
ครับ
พอมันระบาดมันก็จะไปเป็นเส้นเป็นสายตามตามเส้นประสาทนั่นนะฮะ
อืม อ๋อค่ะ
อืม
ทีนี้บิมของเราเนี่ยที่อาจารย์พิเชษพูดก็คือมันเพิ่ม
พ่อ
ที เอช วัน ซึ่ง ทีเอช
อืม
วัน เนี่ยมันจะหลั่งสารไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาว
ค่ะ
หรือทำให้เกิดการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เป็นเซลล์นักฆ่า ที่จะไปจัดการกับเชื้อไวรัสแบคทีเรีย
อืม
เชื้อราหรือสิ่งแปลก
อ๋อ
ครับ
ปลอมอะไรต่างๆได้เพราะฉะนั้นมันก็ใช้ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือมันไปฆ่าเชื้อไวรัสนั่นเอง
ค่ะ
ไวรัสมันก็ไม่มี
ค่ะ
ก็เลยหาย
ค่ะ
อ่า <laughs> เอาละครับอาจารย์พิเชษมีอะไรเสริมไหมครับ
ครับเอ่อคือวันนี้เนี่ย เราจะพบว่าหลากหลายอาการเหลือเกิน
ครับ
ครับแล้วก็ใช้แคปซูลไอ้เล็กๆนี่นะนะ
อืม
ไอ้จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมันก็ตอบตอบตอบโจทย์ได้ทุกทุกปัญหา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาฟังครั้งแรกมันยาวิเศษหรือเปล่าแต่ละคนขึ้นมาเนี่ยมาโม้ให้ฟังหรือเปล่าเตรียมกันมาหรือเปล่านะครับหลายๆคนผมเคยเจอคนที่รู้จักนานแล้วที่ที่ไปเมืองจีนคราวที่แล้ว
ครับ
เขาบอกรายการของเราเคยเห็นผมออกรายการแล้วบอกว่าแต่ละคนขึ้นไปเนี่ยโม้จังเลยว่าไม่หาย
หน้าม้า
นะ หน้าม้าหรือเปล่านะครับเพราะผมก็อยากจะเรียนว่า
อ่า
คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผมว่าเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนแล้วนะ
ครับ
เราคงจะไม่สามารถทำให้เขาขึ้นมาโม้ได้แล้วตลอดเวลา
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมามีคนขึ้นเวทีเนี่ยผมว่าหลายร้อยคนละ
ครับ
นะครับพวกเราคงไม่มีปัญญาไปทำให้เขาช่วยช่วยเราฉลาดขึ้นมาโม้ออก อากาศนะครับผมก็เพียงแต่บอกว่าของเราก็ไม่ใช่ยาวิเศษแล้วก็ไม่ใช่ยาด้วย
ครับ ครับ
ของเราก็เป็นเพียงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาของเรา
อืม
อาจารย์นำภัยของผมกับผมเนี่ยทำงานร่วมกันมาเกือบสามสิบกว่าปี
ครับ
นะฮะเราก็พัฒนามันไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดเราก็ได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับซึ่งไม่ได้มีวิเศษอะไรเพียงแต่ไปจับประเด็นอยู่ที่ว่าไอ้การที่เราเป็นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่สบายไม่สบายเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวของเราทำงานอย่างไม่สมดุล
อืม
สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลให้กับเราไม่ได้
ครับ
เราก็พยายามอย่างยิ่งคิดอย่างง่ายๆก็ไปทำให้เม็ดเลือดขาวซึ่งธรรมชาติสร้างให้เรามา ทำงานอย่างสมดุล
อืม
ก็แค่นั้นเองครับ
ครับ
และเพราะฉะนั้นร่างกายของเราถ้าเรามีภูมิอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมา
อืม
ดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเราเองได้อย่างกรณีอย่างเนี้ยที่บอกว่าสามปีแล้วอยากจะใช้เนี่ยเพื่อจะให้ผิวสวย
ครับ
รู้สึกว่าผิวสวยขึ้นไหม
รู้สึกค่ะ
อ่าครับ
เอาล่ะครับ ขอบพระคุณคุณสุดารัตน์ครับ